ในรอบชิงชนะเลิศในรุ่นไม่เกิน 68 กิโลกรัมชาย นักกีฬาฝ่ายน้ำเงิน พงศุรีทองไพบูลย์จากจังหวัดพิษณุโลก
ครับ พงศุรีนะครับในรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับได้ผ่านจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดสมุทรสาครครับ
และพบกับนักกีฬาฝ่ายแดงนักกีฬาจากแดนใต้ ชัยรัตน์นกแก้วจากจังหวัดภูเก็ต
นักสู้ผิวเข้มคนนี้จากจังหวัดภูเก็ตนะครับผลงานที่ผ่านมารอบก่อนรองชิงชนะเลิศ ชนะจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดปัตตานีเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครั้งนี้ครับ
เดี๋ยวเจอกันก่อน